สวัสดีครับก็ช่อง พลายทองคูณนะครับผม วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับผมบรรยากาศตอนเย็นนะครับผมฝนตกเหมือนเดิมครับยังไม่หยุดตกเลยครับ นี่ไม่ได้พาทองคูณออกเดินเที่ยวเลยครับผม ฝนตก พายุยังไม่ออกนะครับผม ปลาแพ นี่ผูกด้วยกันนะครับวันนี้ครับ นอนด้วยกัน ในคอก 3-4 วันแล้วนะครับผม ครับ ให้น้องกินยานะครับผม สุดหล่อ น้องสุดหล่อสุดหล่อ นี่นะ ลองแล้วครับผม ไม่ได้อาบน้ำนะครับน้องทองคูณตัวนี้ จะแดงๆหน่อยนะครับ ตัวจะแดงๆหน่อยนะครับผมน้องทองคูณ เดี๋ยว เมื่อที่ฝนตกก็จะพาน้องทองคูณออกเดินนะครับผม ออกไปเดินนะครับตอนนี้ฝนตกยังออกไม่ได้ผมเมื่อกี้ยังเพิ่งกลับมาจากตัดหญ้าเมื่อกี้ครับผม ตูใส่ตูใหญ่ครับตูใหญ่ ไม่ได้ไปเที่ยวหาน้องพันล้านเลยนะครับผม ความฝนตกนะครับ ดูปลาแพครับผม นี่ขากล้องไม่มีนะครับผมใช้มือนะครับ ถ้ามันสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า ขากล้องไม่มีขากล้องหักครับผม ว่าจะหาซื้ออยู่นะครับ สุดหล่อของ FC ทุกคนนะครับ คูณอดเที่ยวเลยครับผม กินจริงนะครับน้องคูณกินจริงนะครับ เป็นช้างที่กินจริงนะครับผม นี่ก็ไม่มีคลิปถ่ายให้ FC ด้วยผมเพราะว่าฝนตกไม่ได้พา น้องทำอะไรเลยนะครับผมอยู่แต่ในคอกนะครับ กลัวออกไปตากฝนกลัวไม่สบายนะครับผมน้องคูณ ก็ให้อยู่แต่ในคอกกับปลาแพนะครับผม เรา ไปเที่ยวหาน้องอาร์ตดีกว่าครับผม เราจะพาไปดู ยายทองคำนะครับผม ไปแล้วไปละเล่นไปครับผม หาเล่นไปดูยายทองคำนะครับผมกับแม่สาวน้อยครับผม นี่ครับผมโอ้ครับหนุ่มน้อยดังไฟครับผม <laughs> โอ้ ทำอะไรครับทำอะไรครับ
กะเตรียมเตรียม
ถ่ายคลิปยังครับ
ขายแล้วครับ กำลังตัดคลิปอยู่
อ๋อครับผม นี่สุมไฟทำไมครับผม นะครับ
จะเป็นตัวคลิปอยู่ ไปบอดิก็มาเลย
ดังไฟทำไมครับ
ก็ดังไฟไว้ดังไอ้ยัดเสือดังไง
อ๋อไอ้ทวด
ไอ้ยัดเสือถือไฟ
หนาวแล้วครับ
จักโมงแล้วเนี่ยเตย 4 โมง
อ๋อครับผม
พี่ก็ไปไหน บาย
บ้าน
ไปเบิ่งหนัง
อ๋อ เดี๋ยวดู
แจ้งหนัง
โอ้ ดูหน้าเรารอไม่ได้บอ
บ่ได้
นี่จะต้องขับกับเบสน้อยครับผม
ใครสร้าง ใครสร้างยังที่ตื่น
โอ้
บรรยายนำไหมเว้ย บรรยายนำ
มันใหญ่แล้วครับ
บ่รู้แล้วแต่คุณเตยเลยครับ
นะครับวันคุณให้ผมบรรยายอะไรครับ
เอาแล้วแต่คุณเตยเลย
นี่ผมก็ได้แวะมาดูเรือทองคำนะครับผมกับแม่สาวน้อยครับผม ก็แวะมาดูอาการแม่สาวน้อยด้วยนะครับผม ที่อาการตกเลือดนะครับ เดี๋ยว
จนหายแล้วครับ หายแล้ว
รู้แล้วผมรู้แล้วว่าหายก็มาดู
บอกมาดู ครับครับ
หนาวหรือร้อนครับ
ร้อนครับ
โอ้ร้อนมันนั่งในกองไฟครับผม
แต่ก็ไปท้ายสาวไง
ถ่ายคนดีกว่าครับผมถ่ายคนรอๆ
อีบลอบลอไงท้ายสาว
ไม่ ได้เข้ามาหา ได้ต้องคำนานแล้วไม่ได้เข้ามาถ่ายนานแล้ว
แก้ผิด
มีแต่ พี่กายมาถ่าย
ไปดูเสียง ยังท้ายสร้างวะ
อ๋อถ่ายหนุ่มรอเนาะคนถ่ายกวนช้างอะเนาะ
บ่ใช่บ่ใช่ ถ่ายยังความสร้าง ตอนมันถ่าย
เด็กถ่ายเด็กขยันนะเนาะ
มีแต่ไว้
ดูหนุนทำไมไม่ไป เอาหญ้าลงช่วยยาย นะครับ
มาถ่ายคลิปไงครับ
เหรอครับที่นั่งนานแล้ว
น่ายัง
ไปยก
ก็นั่งถ่ายคลิปอยู่เพียงแต่นั่งแค่สีวะ
ไม่เชื่อครับผม <laughs> ผมไม่เห็นคุณถ่าย
คุณไม่มาตั้งนานหรอกครับคุณกำลังมาเนาะ อย่าขัดเสียงผมครับ
ดูโอ้ให้ลองครับผม โนแม่สน้อยครับ
บ๊ายบาย
ทุกที ยายทวดจะผูกตรงนี้ครับผมแต่หยุดไปผูกหลักกลางนะครับเพราะว่า หลักเปียกนะครับตรงนี้เพราะว่าฝนตก ติดต่อกัน3 วันแล้วนะครับผม 3-4 วันแล้วติดต่อกันฝนครับ คอกไม่แห้งสักทีครับคอกน้องทองคูณนี่ เปียกครับผม ไม่มีวันแห้งนะครับผมไม่มี นะครับ ครับผมก็ ถ่ายบรรยากาศ ให้ FC ดูแค่นี้ก่อนครับผมใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับผมช่อง พลาย ทองคูณนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องพลายทรงเสด็จน้องอาร์ตด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ